อันนี้เขาบอกว่าให้ต้องอ่านไลฟ์ สวัสดี ยังบ่ได้ลงคลิปตอนนั้นอะ ทำลายสถิติ 200 กว่า โคตรหลายอยู่เนาะ เป็น
อันนี้เดี๋ยวคนเขาว่าเมนต์ออนนี่
แต่เขาออกไปเบิดแล้วอะ
เรารอมาใหม่สักนึง รอเตรียมอ่านคอมเมนต์ อ่านแล้วก็ดีกว่านะ อ่านนี้ มีคนเข้ามา หาคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ถามว่ามึงจะลวกเอาเองเหรอ
สวัสดีครับผม บางคนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อยูทูบ ผมจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครบ้าง อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่สระแก้วครับผม ครับ ท่านผู้ชมรับชมจากจังหวัดไหนกันบ้างครับ รายงานตัวหน่อยครับ บางทีผมอาจจะจำไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนชื่อช่องกันเนาะ ผมจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่ใช่ชื่อเดิม สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับผม อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่สระแก้วครับผม นครราชสีมาครับผม ครับ ใครที่เป็น FC เก่าๆ ที่เคยรับชมผมไลฟ์สดแต่ก่อนน่ะ รายงานตัวด้วยครับ บางทีผมจำไม่ได้นะครับ ทักทายกันได้นะครับผม ครับ รับชมจากจังหวัดไหนกันครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ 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 อยู่จังหวัดสระแก้วครับ ผมชอบมองเปี๊ยะไง ไม่คุ้นเลยครับ จำชื่อช่อง แต่จำรูปได้นะ รูปที่ตั้งหน้าช่องจำได้อยู่ แต่จำชื่อไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ขอบคุณครับที่ยังเข้ามารับชมครับผม ที่ยังไม่ลืมกันครับ ใคร FC เก่าๆ รายงานตัวได้นะครับ นี่ครับเซียนมาร์ค ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับในช่อง ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ อย่าลืมกันนะครับผม ถ้ามีโอกาสแต่ผมอาจจะถ่ายทำคลิปลงให้ชมนะครับ ทักทายกันได้นะครับผม เข้ามาจาก มารับชมจากจังหวัดไหนบ้างครับ โอ้ อันนี้ถามหลายรอบแล้วครับ ผมตอบไปหลายรอบแล้วครับ น้องคนนี้ถามมาหลายรอบแล้ว อยู่จังหวัดสระแก้วครับ ผมชอบมองเปี๊ยะไง ต้องถามเซียนมาร์ค เซียนมาร์คน่าจะจำได้ โอ้ ไม่ได้ไลฟ์สดนานเกือบ 2 เดือนเลยครับ เกือบ 2 เดือนเลย สงสัยจะลืมกันแล้ว FC โอ้ คนนี้มาปั่นไลฟ์เหรอเนี่ย คนเนี้ย ถามจังหวัดอะไรครับ จังหวัดอะไรครับ หลายรอบแล้วเนี่ย จังหวัดสลมันครับ สวัสดีครับผม FC เก่าๆ ยังมีอยู่ไหมครับ อ๋อ ครับ เซียนมาร์ค
เนี่ย แต่ก่อน
อยู่อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองสระแก้ว สระแก้ว
ฝากรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามในช่องด้วยเด้อ คลิปที่ผมลงที่ใครยังไม่ได้เข้าไปดู ฝากเข้าไปรับชมเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาครับ เพิ่งกลับมาบ้านครับ นี่ครับ มาหาเซียนมาร์คครับ FC บางคนที่เคยติดตามน่าจะรู้นะครับ คนดูหายไปเยอะเลย ไม่ได้ไลฟ์สดต่อเนื่อง แต่ก่อนไลฟ์บางทีคนดู 200 300 คน ทุกวันนี้คนดูหายหมดเลย ไม่ได้ไลฟ์นาน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมทำงานไม่มีเวลาเลย ภาระหน้าที่
เขามาส่งผิดไทย
FC จากอ่างทองก็หายไปแล้ว ไม่เห็นมาเลย
อืมอ่างนอก
FC จากอ่างทอง
ชลบุรี
ชลบุรี หายไปเลย รับชมจากจังหวัดไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใครที่เคยรับชมคลิปเก่าๆที่ผมไลฟ์สดสมัยก่อน 2 เดือนที่แล้ว สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม ใครที่ยังจำกันได้ครับ นี่ครับเซียนมาร์ค
เดี๋ยวผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอะ
เมื่อกี้เสือตัวนี้ระวังไลฟ์สดกินก๋วยเตี๋ยวขี้มูกไหล
คนดูสองคน
คนดูสองคนนี่จากจังหวัดอะไรบ้างครับ อ๋อ ไม่มีใครคอมเมนต์ทักทายเลย เดี๋ยวผมมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำก๋วยเตี๋ยวกินก่อนนะครับ เราตัดผมใหม่ดู โอ้โห แมงวัน ขี้แมงวัน <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห จะมีเยอะอะไรขนาดนี้ ฝั่งนี้ก็มี โอ้ มาจากไหนเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ